เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา สำนักข่าวรอยเตอร์ได้รายงานว่า ผู้ผลิตยานยนต์สัญชาติเวียดนามอย่าง VinFast ได้ประกาศรุกตลาดรถยนต์ในยุโรปเต็มที่ โดยกำลังมีการพิจารณาประเทศอิตาลี สแกนดิเนเวีย สวิตเซอร์แลนด์ และออสเตรีย หลังจากการเปิดตัวตามแผนเดิมที่จะมีการเปิดตัวในเยอรมนี ฝรั่งเศส และเนเธอร์แลนด์ในปีหน้านอกจากนั้นบริษัทยังมีความพยายามผลักดันแบรนด์ของตนเองเพื่อแข่งขันในตลาดโลก มีการจัดตั้งสำนักงานตัวแทนในตลาดต่างประเทศ ห้า แห่ง คือสหรัฐอเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศส เยอรมนี และเนเธอร์แลนด์ และจะเปิดโชว์รูมในแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาในเร็วๆนี้ สำหรับ VinFast นั้นเป็นหนึ่งในบริษัทลูกของ Vingroup เจ เอส ซี ซึ่งเป็นเครือบริษัทที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนาม มีมูลค่าบริษัทรวมกว่า หกแสนหกหมื่น ล้านบาท ตามข้อมูลเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วน VinFast นั้นถูกก่อตั้งเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และเปิดตัวรถยนต์รุ่นแรกออกสู่ตลาดในปี สองพันสิบเก้า โดยในปีที่แล้ว VinFast นั้นสามารถทำยอดขายรถยนต์ของตนเองได้ประมาณ สามหมื่น คันในเวียดนามโดยเป็นรถยนต์ซีดานและ เอส ยู วี แต่ถึงกระนั้นบริษัทก็ยังมีการขาดทุนอยู่ ซึ่งส่วนหนึ่งอาจมาจากการทุ่มงบประมาณในการลงทุนในต่างประเทศจำนวนมาก และยอดขายของรถนั้นยังไม่มากพอที่จะสร้างผลกำไรให้กับบริษัทได้ และนอกจากการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าแล้ว VinFast ยังได้ลงทุนในบริษัทพัฒนาแบตเตอรี่อย่าง StoreDot ด้วย ซึ่งบริษัท StoreDot นั้นเป็นสตาร์ทอัพด้านนาโนเทคโนโลยี ซึ่งมีการร่วมทุนจากหลายบริษัทไม่ว่าจะเป็น Daimler ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Mercedes-Benz บริษัท Samsung และ บี พี เป็นต้น ซึ่งมีการระดมทุนได้มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ และนอกจากความร่วมมือกับ StoreDot แล้ว VinFast ยังได้ร่วมมือกับ Protium ของไต้หวัน ซึ่งกำลังมีการพัฒนาแบตเตอรี่แบบ Solid State ที่จะให้ความหนาแน่นของพลังงานที่สูงกว่าลิเธียมไอออนถึง สาม เท่า และมีความเสี่ยงที่จะเกิดไฟไหม้น้อยกว่า และอีกหนึ่งบริษัทที่ทาง VinFast ลงนามความร่วมมืออีกเจ้าก็คือ Gotion High-Tech ผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ในประเทศจีน ซึ่งเป็นผู้พัฒนาแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต ซึ่งได้รับการออกแบบให้มีราคาถูกกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทั่วไปในตลาด เพื่อใช้สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่ต้องการระยะทางที่ไกลมาก และเมื่อไม่นานมานี้ทางค่ายก็เพิ่งได้รับใบอนุญาตให้ทดสอบรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ บนทางสาธารณะในรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะเป็นผลดีสำหรับการใช้พัฒนารถยนต์ไฟฟ้าในค่ายต่อไปของ VinFast เอมิล เฮนดริกเซน รองประธานฝ่ายขาย Business to Business ของ VinFast กล่าวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาที่สำนักงานใหญ่ในตูลินว่า บริษัทกำลังพิจารณาประเทศอื่นๆในยุโรปเพิ่มเติมในการทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต ซึ่งจากข้อมูลนั้นจะเห็นได้ว่า VinFast นั้นเอาจริงเอาจังอย่างมากในธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าความทะเยอทะยานของผู้เล่นหน้าใหม่รายนี้จะประสบผลสำเร็จหรือไม่ในตลาดรถยนต์ที่ขึ้นชื่อว่าเคี่ยวที่สุดในโลกอย่างตลาดยุโรป และตลาดรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างอเมริกา สำหรับแบรนด์รถยนต์เพื่อนบ้านของไทยเราอย่าง VinFast นั้นจะไปในทิศทางไหน เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับ